กังหันน้ำ ฮิโนคามิคังระเพลิงนรก ท่าสังหารบาทามรณะ มงกุฎประกายระยับ เราป้องกันมันไว้ได้ ก็ โจมตีเฉียดไปเพียงแค่เล็กน้อยนี่น่ะเหรอพลังช่างสง่างามเป็นฝีมือดาบที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นอย่างวิจิตรและงดงาม บอกชื่อกับข้ามาซะข้าสนใจในตัวเจ้า
ข้าไม่มีชื่อที่จะบอกสำหรับพวกอสูร
และข้าเกลียดการพูดคุย เกลียดการพูดคุยอย่างนั้นเหรอแต่ข้าชอบมันมากเลยข้าจะถามอีกครั้งว่าเจ้าชื่ออะไร ข้าสังหารบาทามรณะ หมูแสงดาวตก อ่าอย่างนั้นเหรอเจ้านั่นชื่อกิยูอย่างนั้นเหรอ ฮิโนคามิคังุระท่าสังหาร ท่อสอน
เพลิงอาทิตย์สะบั้น
แก่นอสูร เคลื่อนไหวได้ดีนี่ภายในระยะเวลาสั้นๆขัดเกลาได้ถึงขนาดนี้ ข้าขอเชยชม เคียวจูโร่ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีในคืนนั้น เจ้าที่เกลือกกลิ้งไปบนพื้นเหมือนวัชพืชที่อ่อนแอ แต่ว่าเจ้าในยามนี้เป็นการเติบโตที่น่าตกตะลึง ข้ายินดีอย่างแท้จริงเลยละ ดีจริงๆที่เคียวจูโร่ตายในคืนนั้น บางทีเจ้านั่นคงแข็งแกร่งมากกว่านั้นไม่ได้แล้วล่ะ ก็มีชีวิตอย่างไร้ค่าที่ยอมตายในฐานะมนุษย์นี่นะอ่ะฮะ นี่แก พูดอะไรนะ หุบปากไปซะ ห้ามพูดถึงคุณเคียวจูโร่อีก ทำไมล่ะ นี่ข้าพูดยกย่องเลย ทั้งแกทั้งเคียวจูโร่มันไม่ใช่ แกนะกำลังดูหมิ่นอยู่ไม่ว่ากับใครแกก็สำรอกเสนียดหูอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิทันจิโร่ สิ่งที่ข้าเกลียดมีเพียงคนอ่อนแอ สิ่งที่ข้าสำรอกโดยพูดถึงแต่คนอ่อนแอใช่ คนอ่อนแอทำเอาข้าคลื่นไส้เอียนจนแทบจะสำรอก การถูกกำจัดเป็นเรื่องธรรมชาติไม่สิ่งที่แกพูดมามันผิดทั้งหมดที่แกอยู่ตรงนี้ในตอนนี้นั่นแหละคือหลักฐานนั้นตอนที่แรกเกิดมาไม่ว่าใครก็ล้วนเป็นเด็กทารกที่อ่อนแอต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนถึงจะอยู่รอดได้แกเองก็เหมือนกันอาคาสะถึงจะไม่มีความทรงจำแล้วแต่ตอนที่แกเป็นทารกเองก็มีใครบางคนปกป้องช่วยเหลือจนมีชีวิตจนถึงป่านนี้ผู้ที่แข็งแกร่งนะต้องคอยปกป้องช่วยเหลือผู้อ่อนแอและผู้อ่อนแอต้องเข้มแข็งขึ้นและปกป้องคอยช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่านั่นเป็นเรื่องธรรมชาติอาคาสะข้าจะไม่ยกโทษให้กับแกจะไม่ยอมให้แกทำตามใจมากกว่านี้อีกแล้วเข้าใจละ
ข้าไม่ยอมรับ ข้ารู้สึกสะอิดสะเอียนกระตุ้นความหงุดหงิด ราวกับเอาเล็บกรีดลงบนโลหะ เสียงแหลมที่ไม่สอดประสาททำเอาข้าคลื่นเอียน ข้าเข้าใจผิด คิดว่าเป็นความหงุดหงิดเพราะอีกฝ่ายเป็นเพียงผู้อ่อนแอเหมือนทุกครั้ง แต่ว่าต่อให้หมอนี่แข็งแกร่งขึ้น ความไม่สบายใจก็ไม่จางหาย ดวงตาเสียงคำพูด ทั้งหมดของไอ้หมอนี่ราวกับกำลังกัดกร่อนอวัยวะภายในของข้า ทันจิโร่ แกมันน่ารำคาญ ท่าสังหารบทขยี้ หมื่นใบหลิวผิวสวัย อืม ท่าสังหารบาทามรณะ ประกายดาวตกพันวง